เค้กสวยจังเลย ฉันพร้อมเลือกของตกแต่งให้ตัวเองแล้วล่ะ โอ้โหเยลลี่หนอนเจ๋งไปเลย ดูนี่สิมีเยอะแค่ไหน เอาล่ะตาเธอหมุนวงล้อแล้ว ฉันกลัวว่าฉันจะได้อะไรที่น้อยกว่า ฉันรู้อยู่แล้ว หนอนจริงๆน่าขยะแขยงจังเลย เอ้ยน่าเกลียดน่ากลัวฉันไม่อยากใส่มันลงไปบนเค้กของฉันนะมันมีอะไรที่เธอทำได้แล้วเธอต้องทำตามกฎนะไม่ว่าชอบหรือไม่ก็ตามฉันหลับตาไว้จะได้มองไม่เห็นมัน แม่จ๋าพวกมันขยับได้แย่ที่สุดเลย ทำไมน้อยจังล่ะต้องใส่ลงไปให้หมดเลยนะ ฉันไม่คิดว่าเธอใจร้ายขนาดนี้ เรานึกว่าเราเป็นเพื่อนกัน ก็ใช่แต่ฉันไม่ใช่เป็นคนคิดกติกาเพราะงั้นมันไม่ใช่ความผิดของฉัน ฉันไม่เอาสิ่งนี้เข้าปากหนอนโยเยะ งานนี้ฉันไม่รอดแน่ น่าขยะแขยงต้องรีบกินเค้กส่วนที่ไม่ตกแต่งให้หมด โอ้ยยังน่าขยะแขยงอยู่ดีแต่ไปด้วยรสชาติของหนอน ฉันรู้สึกเหมือนว่ามันกำลังคลานอยู่บนหน้าของฉันไม่นะไม่ใช่ตรงนี้ เออมีในหูด้วย มันกระดึบเข้ามาในผมฉันนะ มันเลยจะจบสักทีเรื่องนี้ ระวังหน่อยได้ไหมมีหนอนปลิวมาที่ฉันด้วยนะ เขายังช่วยเธอกินหมดแล้วตอนนี้ก็เหลือแค่เยลลี่หนอนของฉัน ตกแต่งแบบนี้ดีมากๆเลย มั่นใจว่ามันไม่เพียงทำให้เค้กของฉันดูดีเท่านั้นแต่ยังทำให้อร่อยยิ่งขึ้นด้วยดูสิมันน่ารักแค่ไหน น่าทึ่งจริงๆและก็อร่อยอย่างที่เธอนึกไม่ออกเลย ฉันพร้อมกินเค้กทั้งหมดในครั้งเดียว ฉันนึกไม่ออกเลยว่าอาจจะจับคู่ได้ลงตัวเท่านี้ เค้กให้ฉันกินบ้างได้ไหม อย่างน้อยก็สักชิ้นนะ ได้โปรด
Could you please?
เธอบ่นอะไรเนี่ยไม่ต้องฝันเลย ฉันไม่ได้หวังจะได้คำตอบอื่นอยู่แล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันสอนบทเรียนให้เธอเองเพื่อนรัก นั่นมันอะไรนะผู้บุกรุก ฉันต้องปกป้องเค้กของฉันให้ถึงที่สุด มาดูกันว่าใครจะแข็งแกร่งกว่ากันป้องกัน ตาเธอป้องกันแล้วฉันโจมตีบ้าง โจมตีรุนแรงมากเธอเก่งจริงๆฉันทำทุกอย่างได้เพื่อเค้ก ฉันแพ้แล้วฉันไม่ลองเค้กเลย ฉันจะจำเรื่องนี้ไว้ แต่ว่าฉันมีแผนใหม่แล้ว นี่ทำอะไรนะมิล่ะ เป็นไงล่ะนี่เค้กทั้งหมดก็เป็นของเธอแล้ว ก็สุดยอดไปเลย สกปรกจริง ฉันพร้อมหมุนวงล้อก่อนอีกครั้งหนึ่ง ฉันกำลังจะปลิวแล้วไหมนะ ลมแรงมาก ไม่จริงอะ มันคือพริกอะ ในที่สุดได้ของได้แย่ไม่ใช่ของหวานแล้ว มาดูกันว่าเธอจัดการเรื่องนี้ได้ยังไง ฉันแน่ใจว่าครั้งนี้โชคจะเข้าข้างฉัน เธอได้เยลลี่ลูกตา นี่มันไม่ยุติธรรมเลย ทำไมล่ะนี่แหละยุติธรรม วงล้อแห่งโชคชะตาตัดสินแล้ว ดูสิเยลลี่ลูกตามันดูดีมากบนเค้ก โอ้พระเจ้าเป็นการผสมผสานที่ลงตัวที่สุดเลยฉันจะจำเค้กก้อนนี้ตลอดไป ฉันก็อยากลองเหมือนกัน อะไรอะ เมื่อกี้เธอยังไม่แบ่งฉันเลยนะฉันก็ไม่แบ่งเธอเหมือนกัน ยายบ้าเธอเกือบทำฉันเจ็บแน่ ทีนี้ฉันได้ไม่พยายามกินเค้กของฉันอีกไง แล้วทำไมฉันต้องใช้ส้อมด้วย ฉันจะกินด้วยมือและมันยิ่งอร่อยยิ่งกว่าเดิม นอกจากนี้ยังเข้าปากได้มากขึ้นด้วย ฉันจินตนาการได้เลยมันต้องอร่อยขนาดไหน ไม่ใช่เค้กแต่เป็นความฝันอันแสนหวานเธอพูดถูกแล้วแต่มีข้อเสียข้อนึงมันหมดเร็วเกินไป ตอนนี้เหลือแค่เยลลี่ลูกตาหนึ่งลูก โยนเข้าปากไปเลยเป็นไงล่ะ เอาไม่นะฉันพลาด ไม่เข้าใจมันเกิดขึ้นได้ยังไง ของขวัญจากสวรรค์ ในที่สุดก็ได้ลองเยลลี่ลูกตาแล้ว และตอนนี้กินเค้กกับพริกของเธอซะ ขอบคุณที่ช่วยเตือนนะ เอาล่ะมาเริ่มจากตกแต่งก่อน มันก็ออกมาไม่เลว ดูสิสีเข้ากันมากๆเลย นี่มาดูกันว่าเค้กของเราจะมีรสชาติยังไง จะกินไม่มีพริกจะดีกว่านี้ ดูเหมือนจะหนีไม่พ้นคงต้องลอง ฉันสัมผัสได้ถึงความเผ็ดแล้ว ไม่ฉันไม่ชอบพริกเลย นี่ทำไมน้อยจังล่ะหยิบไปหลายชิ้นพร้อมกันไปเลยสิ เดี๋ยวเธอจะได้เห็นนะมันต้องเกิดเรื่องเลวร้ายแน่ อย่ามาดราม่านะรีบๆกินให้หมดเลย หมดแล้วหวังว่าตอนนี้จะมีความสุขนะ โอ้ไม่นะดูเหมือนจะมีไฟออกมา แม่จ๋าฉันกำลังลุกเป็นไฟ ดูเหมือนว่าฉันทำเกินไปแล้วฉันไม่ได้บังคับว่าเธอกินพริกให้หมดเลยแป๊บนึงนะแคทเอาน้ำไป โอ้ยเขายังชั่วขอบคุณนะ ถึงตาฉันหมุนวงล้อก่อนบ้าง กระบองเพชรต้องอย่างนี้สิ มันมันเต็มไปด้วยหนามจะกินได้ยังไงอะเดี๋ยวก่อนนะฉันว่ามีข้อผิดพลาด วงล้ออยู่ที่มันฝรั่งทอดนะ โอเคโอเคกองไม่สำเร็จ ใช่แล้วเธอหลอกฉันไม่ได้หรอก ทีนี้ฉันจะหมุนวงล้อบ้างสัญชาตญาณบอกฉันว่าต้องได้ของอร่อยแน่ๆ หมากฝรั่ง สัญชาตญาณของฉันไม่เคยทำฉันผิดหวัง อะไรกันเนี่ยมีหลากหลายมาก แบ่งให้ฉันสักอันก็ยังได้เลยนะ ฉันไม่ได้อยากแบ่งไง ฉันต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเอง คิดว่าเราทุกสิ่งเข้าด้วยกันมันออกมาสวยงามแล้วก็สดใสมากๆโอ้กลิ่นก็หอมสุดๆฉันอดใจไม่ไหวที่จะกินมันเลยนะเนี่ย มันดูสุดยอดไปเลยฉันอยากมีเค้กแบบนั้นบ้างจัง ไม่จำเป็นต้องใช้หมากฝรั่งให้หมดหรอกนะเราสามารถกินแบบนี้ก็ได้ ใช่เธอพูดถูกแล้ว ดูนี่สิ ฉันมีหัวใจ ว้าว น่ารักจังเลยอะ ฉันคิดว่ามันทำให้องค์ประกอบทั้งหมดดูสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น นี่มันอัจฉริยะ เธอเป็นนักตกแต่งที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณนะ ในที่สุดช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดก็มาถึงแล้ว มาลองสิ่งที่ฉันสร้างขึ้นมาดีกว่า ไม่ต้องสงสัยเลยมันต้องอร่อยมากๆนะ ใช่แล้ว เธอพูดถูกร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉันจะไม่หยุดจนกว่าจะกินหมดด้วย เคสแต่เธอเลอะเทอะมากเลยอะมารยาทในการกินของเธออยู่ที่ไหนเนี่ย ยอมรับมาเถอะว่าเธออิจฉาฉัน โอ้ฉันลืมไปเลยว่าเราสามารถเป่าลูกโป่งหมากฝรั่งได้ด้วย เธอน่าจะพอได้แล้วมั้ง ลูกโป่งทำให้ฉันกลัว มันใหญ่มาก พอกันที ฉันต้องอยู่เรื่องนี้โทษทีนะ เธอทำอะไรลงไปเนี่ยมิล่ะเพราะเธอฉันเลยเต็มไปด้วยหมากฝรั่ง แย่ที่สุด เธอเป็นคนผิดนะ ฉันบอกอยู่ตั้งนานแล้ว โอ้ยกระบองเพชรเต็มไปด้วยหนามอะเจ็บจังเลย ฉันกินไม่ได้จริงๆคิดอะไรสักอย่างสิ ปัญหาของเธอเอง ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันจะพยายามทำให้มันเป็นจริง กรรไกรใหญ่เกินไปอะฉันต้องการอะไรที่เล็กกว่านี้ นี่ก็ใหญ่เกินไป แต่กรรไกรตัดเล็บนี่สิ พอดีเลย เวลาตัดหนามของกระบองเพชรแล้ว หนามไม่เห็นเข้ากับมันเลยแผนสุดยอดไปเลย ฉลาดมาก ขอบคุณนะ หวังว่าตอนนี้ฉันสามารถกินกระบองเพชรโดยไม่บาดเจ็บได้แล้ว แต่ว่าทำไมนานจัง ฉันง่วงแล้ว เน่ ตื่นดิ เธอทำอะไรลงไปเนี่ยมันเจ็บนะ ตกแต่งเค้กของเธอแล้วกินมาเร็วๆเลย ฉันนึกอะไรได้แล้ว ฉันจะขูดกระบองเพชรลงไป แบบนี้ฉันตกแต่งได้สวยยิ่งกว่าเดิมอีกนะ ดูสิ เป็นชั้นที่เรียบเนียนมาก ฉันทำได้ดีจริงๆ ฉันดีใจกับเธอด้วย เอาล่ะได้เวลาหาคำตอบมีรสชาติยังไงแล้ว กระบองเพชรมีรสขมเล็กน้อย แต่โดยรวมก็ไม่เลวนะ เยี่ยมไปเลย เรามาอยู่ที่ไหนกันเนี่ย เออ ฉันคิดว่ามันคือ challenge อันใหม่ น่าตื่นเต้นจัง งั้นฉันขอเริ่มนะ ฉันมั่นใจว่าต้องมีของอร่อยรออยู่ข้างในตู้เซฟ ผิดคาดไปนิด แต่มันก็จริงเหมือนกัน ข้างในนี้มีภูเขาของกอง Pop It น่าแปลกจัง กลิ่นมันหอมมากเลย ว้าว มันคือขนม มิลาเธอเสียสติไปแล้วเหรอ เธอกินยางไม่ได้นะ เธอไม่เข้าใจอะไรเลย มันไม่ใช่ยางสักหน่อย มันคือเยลลี่ อร่อยจัง ฉันอยากกินให้หมดเลย มันยากที่จะเข้าปากแต่ฉันทำได้ เธอโชคดีจัง พวกเราอิจฉาเลย ใช่เลย ฉันก็ไม่ถือให้ช่วยฉันลองบ้าง มันอร่อยมาก แต่ฉันเริ่มอิ่มแล้วล่ะ งั้นทำไมเธอไม่ให้ Pop It อันสุดท้ายกับเราล่ะ ฉันว่าเรามาแบ่งกันดีกว่า ไม่ต้องถามเธอหรอก จริงๆ ฉันเห็นทุกอย่างนะ พวกเธอห้ามแตะต้อง Pop It ของฉัน ฉันจัดการมันได้ด้วยตัวเอง ก็ได้ก็ได้ เดี๋ยวฉันจัดการของฉันเอง อ๋อ นี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย มันคือไส้เดือน นี่มันฝันร้ายชัดๆ ออกไปจากฉันนะ ฉันว่าไส้เดือนของเธอมันไปอยู่ที่มิล่าแล้วล่ะ เธอทำอะไรลงไปจูลี่ เอามันออกไปนะ ใจเย็นก่อน เราต้องใช้ที่ดูดฝุ่นช่วย ฮ่าฮ่ามิล่า มีไส้เดือนอยู่ใต้จมูกเธอน่ะ นั่นมันไม่ตลกเลยนะอเล็กซ์พอสักที มิล่าไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันจัดการมันเดี๋ยวนี้ ปิดที่ดูดฝุ่นเดี๋ยวนี้ มันกำลังดูดปากฉัน นั่นมันตลกสุดๆฮ่า ว้าว เอาไม่นะ ปากของฉัน มันเป็นความผิดของเธอ มันเป็นความผิดของอเล็กซ์ เพราะเขามัวแต่หัวเราะทำให้ฉันเสียสมาธิ ถึงเวลาให้บทเรียนเขาแล้ว เออ เธอทำอะไรลงไปจูลี่ ตอนนี้ปากฉันมีแต่ไส้เดือน ถึงเวลาหัวเราะของเราบ้าง แต่ก็นะ เธอลืมปลดตู้เซฟเสร็จสนิทเลย เออมันมีขวดแปลกๆอยู่ข้างใน ฉันไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรกันน่ะ บางทีเราน่าจะลองมัน แล้วเราจะได้รู้ รู้สึกยังไงบ้าง เหมือนมีบางอย่างกำลังเกิดขึ้นกับฉัน แต่ฉันไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร โอ้มิล่า ดูสิ อเล็กตัวเล็กลงแล้ว ใช่เลย มันเหมาะกับเขามาก เขาดูน่ารักสุดๆ อเล็กซ์จับแน่นๆนะจะเอานายขึ้นมาบนโต๊ะ ขอบคุณมิล่า แต่เธอน่าจะระวังมากกว่านี้นะ เราชอบเธอแบบนี้จังอเล็กซ์ เป็นแบบนี้ตลอดไปเลยสิ ตอบเท่าที่ฉันชอบนะ ว้าว Pop It ในที่สุดฉันก็ได้ลอง แถมยังได้โดดด้วย เยี่ยมไปเลย ได้แก่ทำพลีนอีก เออเธอกำลังทำอะไรนะอเล็กซ์ ฉันกำลังมีความสุขนะสิ เขาตัวจิ๋วมากเลย ฉันกำลังส่งจุ๊บผ่านอากาศให้พวกเธอ ฮู้แค่นี้แหละ ฉันโดดโดดได้แล้ว เหนื่อยแล้ว งั้นมาเล่นเกมสักหน่อยมา อะไรเอกฉันไม่ทำอะไรโง่ๆเด็ดขาด ไม่เห็นต้องกัดกันเลย แค่บอกว่าไม่ก็จบ ก็มันสนุกนี่ สนุกงั้นเหรอ เดี๋ยวฉันจะแสดงให้ดูว่าสนุกของจริงเป็นยังไง สู้ เธอกำลังทำอะไรน่ะจูลี่ เธออยากให้ฉันสู้กับไส้เดือน อย่างที่เห็น ฉันจะล้มมันให้ได้ในภายในหมัดเดียว ตอนนี้เธอดูไม่จืดเลย ไม่เป็นไร ฉันยังมีโอกาสที่จะชนะ ดีมากอเล็กซ์ เยี่ยมเลยเธอจะชนะแล้ว เอานี่ไปเจ้าไส้เดือนโง่ เออใกล้แล้วฉันชนะ ต้องแบบนี้สิ เยี่ยมไปเลย เธอทำให้เราทึ่งมากเลย งั้นก็ฉันถึงเวลากลับไปเป็นเหมือนเดิมแล้ว เธอกลับมาเป็นแบบเดิมแล้ว และฉันดีใจมาก ครั้งนี้ฉันขอเริ่มนะ เอาเลยสิ ว้าวเธอเห็นนี่ไหม ฉันได้ไอโฟนรุ่นล่าสุด มันเจ๋งไปเลย ไม่เห็นต้องอวดเลย พวกเธอไม่ต้องอิจฉาฉัน พวกเธอจะไม่ได้โทรศัพท์แบบนี้หรอก อเล็กซ์ออกมาจากกล้องฉันนะ เอามานี่เลย ฉันจะเอาโทรศัพท์ของเธอ ดูเหมือนว่าต้องใช้เวลาสักพัก เอามาให้ฉันพอกันที ฮ่าฮ่าฮ่า เธอกำลังทำอะไรน่ะมิล่า เอาโทรศัพท์มาให้ฉันเดี๋ยวนี้ อย่ารบกวนฉันสิ ฉันกำลังเล่น จริงๆแล้วฉันก็อยากได้เหมือนกัน แล้วไง ฉันไม่สน พวกเธอทำอะไรลงไป พวกเธอทำโทรศัพท์ฉันตก โอ้ น่าอดอัดสุดๆ เกิดอะไรขึ้นกับโทรศัพท์ของฉันอเล็กซ์ บอกฉันสิ จะดีกว่าถ้าเธอไม่เห็น โอ้ไม่นะ ไม่จริงมันแตกหมดเลย โทษทีจูลี่ พวกเราไม่ได้ตั้งใจ อย่าทะเลาะกันเลย มันดูดีกว่าว่าอะไรอยู่ในตู้ของฉัน ฉันว่าฉันได้ยินเสียงแปลกๆด้วยล่ะ อะไรอยู่ข้างในนะ เอามันออกมาไม่ได้จริง มันเลื่อนหลุดมือ ฮะ ไม่อยากจะเชื่อเลยมันเป็นกบ จริงเหรอ ไม่มีทาง ใครก็ได้เอามาจากหัวฉันที โทษทีแต่ฉันไม่จับมันแน่ๆโอ้ฉันจัดการมันได้แล้ว ไม่ มันแค่กระโดดมาที่ฉันต่างหาก นั่นตลกสุดๆ อ่ะ มันเมือกมากๆ เอามันออกไปที เธอทำอะไรนะจูลี่ ฉันเกือบมากลืนมันลงไปเนี่ย
Oh.
ฉันว่าพวกเรากลัวเกินเหตุ ดูสิมันน่ารักขนาดไหน ถ้ามันเป็นเจ้าชายกบล่ะ ฉันจะลองจุ๊บเจ้ากบนี้เพื่อทำลายคำสาป มันจะได้ผลไหมนะ อ่ามิล่าจูบกบ แล้วไง ฉันก็แค่อยากรู้ งั้นก็ถึงเวลาที่ฉันต้องดูตู้เซฟของฉันแล้ว What? เออ มันมีหมวกอยู่ข้างใน แต่ฉันไม่รู้จะทำยังไงกับมันดี ลองใส่มันสิ มันดูน่าจะเข้ากับเธอนะ ระวังมิล่ากบของเธอกระโดดอีกแล้ว ดูนี่สิ มันเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้มันกลายเป็นช็อกโกแลตไปแล้ว อืม ก็นะ ว้าว มันใช่ช็อกโกแลตจริงๆด้วย และอร่อยอีกด้วย ฉันรู้แล้วว่าหมวกของเธอมันใช้งานยังไง ใช่ ฉันก็รู้แล้วว่าจะใส่อะไรดี เธอทำอะไรน่ะจูลี่ ฉันทำลงไปแล้ว มันเป็นโทรศัพท์ของฉันเป็นช็อกโกแลต เป็นความคิดที่เยี่ยมมาก มันอร่อยมาก ฉันก็อยากเปลี่ยนบ้าง แต่ฉันไม่มีอะไรให้เปลี่ยนละสิ
Hmm.
ฮะ ดูสิจูลี่ อเล็กกลายเป็นช็อกโกแลตไปแล้ว เธอกำลังทำอะไรน่ะมิล่า เอานิ้วของเขาไปทำไม หยุดนะ อย่ากิน เธอพูดถูก ฉันเริ่มคิดไปเลย ฉันรู้วิธีเอาอเล็กซ์กลับมาแล้ว เราแค่ต้องเอาหมวกออก ถึงตาฉันคนแรกบ้าง ฉันว่าฉันได้ของดีแน่นอนรอบนี้ ว้าวช็อกโกแลตเชค มันเยี่ยมไปเลย แบ่งให้พวกเราบ้างสิ โอ้ย แต่เธอต้องเปิดมันก่อนนะ เธอก็แค่ต้องดึงมันขึ้น โอ้ ขอบคุณ ตอนนี้เธอแบ่งให้ฉันได้หรือยัง แน่นอน แน่นอนว่าไม่ เธอคิดได้ยังไงว่าฉันจะแบ่งน่ะ ฉันจะดื่มมันคนเดียว และมันก็อร่อยมากเลย แต่ก็ เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเอง เอานี่ เอานี่ไป เธอกำลังทำอะไรนะจูลี่ เธอกำลังทำน้ำของฉันหมดเลย ก็ถ้าเธอแบ่ง เธอจะยังมีเหลือให้กินมากกว่านี้นะ ใจร้ายมาก
Okay.
ตาเธอแล้วมิล่ะ ฉันไม่อยากเปิดเลย มันต้องเป็นสิ่งที่ไม่น่ากินแน่ๆ เอาแล้วไง ปลามันเหม็น ฉันบอกแล้ว แล้วฉันจะทำไงกับมันดี ฉันเอามันเข้าปากไม่ไหวจริงๆ เร็วเข้ารีบกิน เดี๋ยวจะให้เราขาดอากาศหายใจตาย แต่ฉันไม่อยากกิน แต่เพื่อพวกเธอฉันทำกันได้ น่าขยะแขยงน่าใจเจียนสุดๆ ฉันจะไม่กินปลานี่อีกเลย อ่ะยังมีเหลือนะ กินให้หมดแล้วเข้า ก็ได้ก็ได้ ฉันว่ามันดีกว่าถ้าจะกินไปทั้งตัวเลย ไม่อยากจะเชื่อเลย มันเป็นไปได้ยังไง ฉันไม่นึกว่ามิล่าจะทำได้ ระวังอ้อเธอโยนกั้งมาโดนหน้าฉัน ฮ่าฮ่ามันตลกดี ไม่เลย เปิดตู้ของเธอได้แล้ว อ๋อมันมีลูกกวาดแค่เม็ดเดียวเองอยู่ข้างใน แล้วฉันจะทำไงกับมันดี ฉันว่าแค่ฉันต้องกินมั้ง แค่นั้น มันอร่อยดีนะ แต่มันเล็กมากแบบเล็กมากๆ แค่คำเดียว เป็นจานที่แปลกมาก ฉันเห็นด้วย บางทีเราก็ไม่ต้องหาคำอธิบายหรอกมั้ง โอ้มันเกิดอะไรขึ้นกับฉัน เธอมีลูกกวาดเต็มหน้าของเธอเลย แล้วก็มือของฉันด้วย โอ้พระเจ้า มันคือลูกกวาดพิเศษ ดูสิมีลูกกวาดงอกออกมาใหม่ด้วย ขอฉันลองหน่อยสิ
Okay.
อืมเจ๋ง มันดีมากเลย ดูสิ ตอนนี้มีลูกกวาดงอกออกมาเหมือนกัน เยี่ยมไปเลย ฉันชอบมันจัง เธออยากได้บ้างไหมมิล่า ไม่เอา เย้ ตู้เซฟอันใหม่ ฉันพร้อมจะเปิดมันแล้ว ว้าว มันมีนูเทลล่าอยู่ข้างใน ใช่แล้ว หล่อเบ้อเริ่มเลย เยี่ยม ดูสิ ว่าเธอโยนขยะไปที่ไหนจูลี่ โอ๊ย นั่นเจ็บนะ ฮ่าโทษที นูเทลล่าทำให้ฉันเสียสมาธิน่ะ ฉันลองไม่ไหวที่จะลองมันแล้ว ดูสิ ช็อกโกแลตเข้มข้นขนาดไหน นี่มันน่าพึงพอใจสุดๆ ฉันก็อยากกิน อืม อร่อย อย่างน้อยฉันก็ได้กิน ขอบคุณนะ อย่าเข้าใกล้นูเทลล่าของฉันอีกนะอเล็กซ์ ฉันจะไม่แบ่งใครเด็ดขาด จูลี่ เธอละเธอไปหมดเลย แล้วไง โอ้ไม่นะ ดูเหมือนมือของฉันจะติดอยู่ในโหล ฮะ ดูเหมือนว่าใครต้องการความช่วยเหลือโดยด่วน ดึงแรงๆอเล็กซ์ ฉันไม่อยากออกไปข้างนอกแบบนี้นะ ฉันก็ดึงอยู่ แต่มันไม่ออกอะช่วยด้วย ฉันจะตกแล้ว เออก็เธอบอกให้ฉันดึงเองไม่ใช่เหรอ ว้าว ฉันได้นูเทลล่ามาแล้ว ถ้าเธออยากรู้ว่าฉันเป็นยังไงบ้าง ฉันสบายดี เอาจริงเราไม่ได้อยากรู้สักหน่อย แล้วเธอเอานูเทลล่าของฉันไปทำไม โอ้ยังดีนะที่มีเหลืออยู่ ถึงเวลามาดูกันว่าอะไรอยู่ในตู้เซฟของฉันอ๋ออี ฉันต้องการหน้ากากกันแก๊สด่วน มันคือชีสแมน เธอไม่ต้องการหน้ากากกันแก๊สหรอก เธอต้องการกินมันเดี๋ยวนี้ ฉันว่ามิลล่าต้องการความช่วยเหลือจากเพื่อนๆ เออไม่จริง ฉันไม่ได้ขอให้ช่วยสักหน่อย โอ้ฉันคิดว่ามันได้ผล เธอเกือบจะกินหมดแล้ว มันเป็นยังไงบ้าง ฉันกำลังจะอ้วก ฉันแทบทนไม่ไหวแล้ว ยังดีนะ ที่ทุกอย่างไม่เป็นไร ที่เหลือก็แค่เปิดกล่องปริศนาของฉัน ฉันคิดว่าข้างในมันคือหลุมดำ ว้าว อินิดซื้อรถใหม่ให้ตัวเองด้วยละ มันดูเท่มากเลย และนี่คือรถใหม่ของเวนส์เดย์งั้นเหรอ เจ๋งมากเหมือนกัน นี่เธอมีรถใหม่ของฉันเลยอะไม่ เธอซื้อมาเหมือนของฉันต่างหากละสาวๆอย่าเพิ่งทะเลาะกันนะ รถของพวกเธอดูดีมากเลยนะ ทำไมต้องสู้กันว่าใครซื้อก่อนล่ะ โอ้ ดูเหมือนว่า challenge กำลังเริ่มขึ้นแล้วล่ะ ลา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 พัสดุสีเหลืองของฉันมาส่งแล้ว เธอกำลังทำอะไรนะกำลังตกแต่งรถงั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะ ฉันกำลังจะมีรถยูนิคอร์นสีรุ้ง เพื่อที่จะทำแบบนั้น ฉันเพียงแค่ต้องใช้พรมสีรุ้งที่อ่อนนุ่มแบบนี้ สิ่งที่สำคัญคือต้องปูพรมให้ทั่วทั้งคัน แบบนี้เลย เพราะฉันไม่อยากให้รถของฉันเหมือนของเวนสเดย์นะอย่าลืมกันกับล้อสีรุ้งด้วยนะ เอาล่ะ ใส่เข่าด้วย โอ้โห อินิดรถของเธอดูน่ารักและยอดเยี่ยมมากเลยล่ะ เวนสเดย์เธอคิดว่าไงล่ะ ฉันคิดยังไงงั้นเหรอ ฉันไม่อยากแสดงความคิดเห็นกับสีฟรุ้งฟริ้งแบบนั้นหรอก แต่ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ ฉันแต่งรถในสไตล์ของฉันเอง ฉันแค่ต้องการสั่งซื้อทุกสิ่งที่ฉันต้องการ แบบนี้ก็เรียบร้อย โอ้ มีคนมาส่งแล้วล่ะ ทำไมเขาก็น่าซีดแบบนั้นล่ะ เขาเป็นอะไรไปไหม ใช่ นี่คือเควนติน เขาทำงานอยู่กับเขาแดคูล่านะ ขอบคุณนะเควนติน เอาล่ะ มีอะไรบ้างนะ สเปรย์สีดำ คือตัวเลือกที่ดีในการพ่นสีรถให้เราเป็นสีดำที่ฉันชอบ ทั้งรวดเร็วและก็สวยงามคอยดูนะสีขาวมันแย่มากพร้อมแล้วล่ะ แน่นอนเราต้องการอุปกรณ์เสริมด้วย ฉันอยากได้รถแวมไพร์นะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือฟันและก็เขี้ยว รถของฉันดูน่ากลัวมากแทบลืมหายใจเลย เห็นไหมล่ะ โอ้นี่มันอะไรกันเนี่ย รถแบบใหม่ของเวนส์เดย์งั้นเหรอ โอ้มันดูน่ากลัวมากเลยล่ะ เอ๊ะนี่เธอสั่งอะไรมาอีกแล้วเหรอ ใช่มันยังขาดอะไรไปอีกนิดหน่อยนะของเล่นสองสามชิ้นสำหรับตกแต่งภายในรถ ไม่อย่างนั้นข้างในรถมันจะดูน่าเบื่อไป วางพรมสีรุ้งบนที่นั่งด้วยแม่จ๋าดูสิมันน่ารักมากเลยสดใสมากด้วยเบาะหลังด้วยนะ เพราะฉันมีเพื่อนมากมายที่ชอบนั่งด้านหลังนะ ฉันคิดว่าพวกเขาจะชอบมัน แล้วก็อย่าลืมกำกับที่หุ้มพวงมาลัยด้วย รถทั้งคันของฉันต้องนุ่มนิ่ม พรมสีรุ้งมีเท่าไหร่ก็ไม่พอห่มให้หมดเลย แล้วก็ตุ๊กตาด้วยฮอกกี้วอกกี้ที่ฉันชอบ ตกแต่งด้วยยูนิคอร์นแล้วก็ตุ๊กตาให้มากขึ้นน่ารักมากเลย เหลือแค่อีกนิดหน่อยรถของฉันก็จะพร้อมแล้วล่ะ ว้าวอินิดภายในของเธอดูดีมากเลย ฉันจะปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้ ฉันต้องตกแต่งภายในเหมือนกันนะ แต่จะเจ๋งมากกว่าฝั่งนั้นล่ะ ฉันจะเพิ่มพรมสีดำสำหรับที่นั่ง ใส่แผ่นรองสีดำลงไปด้วย แล้วก็ฮักกี้วอกกี้ที่ฉันชอบที่มันเพิ่งไหม้ไปแล้วเป็นเป็นสีดำนะ อย่าลืมกับที่หุ้มพวงมาลัยด้วยนะฉันนึกภาพออกแล้วว่าฉันจะขับรถบนถนนยังไงเนี่ย ตรงนี้เราจะติดค้างคาวแล้วก็ใยแมงมุมอีกสองสามตัว ส่วนตรงนี้ฉันจะแขวนเพื่อนของฉันเขาชื่อแจ็คนะเขาตลกมากเลยล่ะมันคือของขวัญจากพ่อแม่นะ กะโหลกแล้วก็แมงมุมด้วยอะไรจะดีไปกว่านี้ล่ะ พร้อมแล้วเป็นไงล่ะสวยมากเลยใช่ไหมเวนสเดย์น่าขนลุกมากเลยล่ะ แต่ว่า เธอยังมีเพื่อนอีกคนด้วยงั้นเหรอ ใช่เขาชื่อบ๊อบนะ โอ้นี่อะไรกันเนี่ย เพื่อนของฉันเองสวัสดีสิ อะไรน่าสยองขวัญนี่มันฮาโลวีนเหรอ เวนสเดย์เธอกำลังทำอะไรนะ ติงเอาไขควงมาให้ฉันเร็วเข้า อย่าขี้เกียจนะเอาเร็วเข้า ขอบใจนะ เวนสเดย์เธอกำลังทำอะไรนะบอกเราหน่อยได้ไหม โอ้อินิดสวัสดีเป็นไงบ้าง ดูเหมือนว่าเวนสเดย์กำลังทำอะไรสักอย่างละแต่เราไม่รู้คืออะไรนะ ใช่เดี๋ยวฉันจะบอกทุกอย่างเอง ตอนนี้ติงเอาไขควงมาด้วย เน่แล้วติงไปไหนอะ ฉันจะไปหาเธอให้เจอเดี๋ยวนี้เลย อยู่ไหนนะฉันต้องการความช่วยเหลือจากเธอเธอก็หายไป เธออยู่ที่ไหน ออกไปเล่นที่ไหนฉันจะไม่ด่าเธอแล้วนะฉันแค่โกรธนิดหน่อยนะ ออกมานะ เขาไม่อยู่สักที่เลยหรือเขาตกนรกไปแล้วล่ะติงเธออยู่ที่ไหนกันแน่เนี่ย โอ้ แล้วเคียวยาเหยียดกันถนนนี่คืออะไรล่ะ อืม แปลกจังเลย พวกเขากำลังรออะไรกันอยู่นะ เอเน็ตเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ไงเวนสเดย์ฉันแล้วก็ติงเปิดร้านเสริมสวยในนี้น่ะ เธอคิดว่าไง เธอทำอะไรนะ ติง เธอนี่มันน่าสิ้นหวังจริงๆ เอาล่ะ ฉันไม่ได้ตัดกุหลาบของฉันมานานแล้ว ฉันคิดว่านี่คือเวลาที่เหมาะสมมากแล้วล่ะ ในตอนที่ฉันมีเวลาว่างนะ ดอกกุหลาบของฉันมันหอมมากเลยนะ ใช่แล้วแบบนี้แหละ ตอนนี้ก็กระต่ายแสนน่ารักของฉัน โอ๊ย เวนสเดย์เธอมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย ดูสิกระต่ายของฉันน่ารักมากเลย สวยนะ แต่ว่ามันขาวเกินไปนะ เฮ้ยมาดูดีกว่าว่าฉันมีอะไรบ้าง แน่นอน ไปดีกว่า เย้ ปาร์ตี้ที่ลอสเวนเดย์แล้วเธอมีอะไรบ้างล่ะ หยุดก่อนนะ ก่อนอื่นเธอต้องปิดตาก่อน ไม่มีปัญหา ฉันมีผ้าพันคอสีรุ้งสำหรับโอกาสแบบนี้แหละ ฉันชอบเซอร์ไพรส์ที่สุดเลย โอ้ อีนิด ฉันว่าเธอต้องไม่ชอบเซอร์ไพรส์นี้แน่ๆเลย ทุกอย่างดูน่ากลัว และก็น่าขยะแขยงมากเลยล่ะ โอ้ลืมไปเลย มันคือรถของเวนสเดย์นี่ ไม่เหนือความคาดหมายเลยนั่นเนี่ย อีนิดอดทนไว้นะ มันน่ากลัวมาก ฉันหวังว่ามันจะไม่ใช่งูนะ หรืออาจจะเป็นหนูล่ะ เธอชอบมันหรือเปล่าล่ะ โอ้ อะไรกันเนี่ย อะไรนุ่มๆ น่าสนใจจังเลย เวนสเดย์ฉันชอบเซอร์ไพรส์มากๆ อย่าเพิ่งเฉลยนะ รอก่อน โอ้ ฉันจับอะไรนุ่มๆได้อีกแล้วล่ะ ฉันว่ามันคือของเล่นละมั้ง ใช่ไหม โอ้ไม่นะ มันคืองู แต่มันมาจากไหนเนี่ย จริงด้วยเวนสเดย์ใช่แล้วเวนสเดย์มันตลกมากเลยล่ะ โอ้เย่เวนสเดย์กำลังเล่นเชลโลของเธอล่ะ อยากฟังมานานแล้วนั่นเนี่ย ความสยองขวัญเนี่ยคืออะไรกำลังไหลเข้าหูฉันแล้ว ปิดเดี๋ยวนี้นะ มีแต่อินเน็ตเท่านั้นที่สามารถฟังเพลงแบบนี้ได้ มันคือศัตรูตัวฉกาจของฉันเลย ดีนะที่ฉันซื้อลำโพงใหม่ใส่ท้ายรถมาด้วยเหมือนกัน บ๊อบมาแสดงให้เธอเห็นดีกว่าว่าดนตรีที่แท้จริงเป็นยังไง โอ้ว้าว มันคือการต่อสู้ทางดนตรีงั้นเหรอ เจ๋งจังเลยล่ะ มาดูกันว่าอินเน็ตจะทำยังไง อะไรนะ ฉันนึกว่าแมวตะโกนใต้หน้าต่างซะอีกนะเนี่ย มันคือเวนสเดย์กับเชลโลของเธอ เวนสเดย์เธอทำให้เพื่อนของฉันกลัวนะ มันคืออะไรกันอีกอะติงกำลังทำเพลงงั้นเหรอ ฉันเคยจะสอนซิมโฟนีคลาสสิกให้เธอนะ ทำไมทำแบบนี้ล่ะ ฉันว่ามันเพราะมากนะ ฉันอยากเต้นเลยล่ะ เร็วเข้าเร็วเข้าเวนสเดย์โอ้ก็ได้ ฉันยอมรับว่าเธอมีรสนิยมทางดนตรีเหมือนกันนะเนี่ย มีค่าให้เต้นเลยนะ สาวๆเจ๋งจังเลยพวกเธอมีบางสิ่งที่ชอบเหมือนกันด้วย ดนตรีนำทุกคนมารวมกันได้ ติงเธออัจฉริยะมากเลย